รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองเมืองอาเซียน พบกับเราสองคนนะครับ ผมเซนครับ
ติโต้ครับ
เรามาเจอกันแบบนี้พร้อมกับทุกความเคลื่อนไหวนะครับในเศรษฐกิจของอาเซียนที่ตอนนี้เราจะมีการรวมตัวกันเป็น
ใช่ครับ
AEC นั่นเองครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานำเสนอเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอ หลายคนยังบอกว่าน่าสนใจอยู่ สัปดาห์นี้ขอนำเสนอกันต่อนะครับ
ใช่ครับและในตอนนี้นะครับอุตสาหกรรมสิ่งทอของบ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของค่าแรงครับซึ่งตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเยอะมากๆทีเดียวนะฮะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่งของเราไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเวียดนามเองเนี่ยค่าแรงเขาค่อนข้างถูกจากเราเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ แต่นะครับท่านผู้ชมครับฟ้าหลังฝนสดใสเสมอครับภายในปีนี้ครับจะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนฮะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าตลาดเครื่องนุ่งของเราเนี่ยจะมีการเติบโตมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนครับเนื่องจากว่าคนซื้อของเราจาก60ล้านคนจะกลายเป็น600ล้านคนฮะ
ครับซึ่ง 600 ล้านคนนี้ก็มาจาก คนที่อยู่ในประเทศสมาชิกของอาเซียนนั่นเองครับด้วยปัจจัยพื้นฐานต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ประเทศไทยเองถือว่าค่อนข้างที่จะมีศักยภาพเป็นอย่างมากเรามีโอกาสในการทำธุรกิจเรื่องของทั้งสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเนื่องจากว่าเรามีปัจจัยพื้นฐานดีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำครับแต่วันนี้อยากจะนำเสนอกับการดำเนินธุรกิจในช่วงกลางน้ำช่วงกลางน้ำเองถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญการที่จะผลิตเส้นใยต่างๆออกมาถักทอให้กลายเป็นผืนเองเนี่ยถือว่ามีความสำคัญจุดนี้จะมีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะรับมือถ้า AEC จะมีการเปิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ไปติดตามกันในช่วงแรกครับ
ปัญหาจริงๆที่เราโดนเนี่ยอย่างแรกเลยคือการขาดแคลนแรงงาน เราเคยใช้แรงงานอยู่ 800,000 ถึงล้านหดลงมาเหลือ 600,000 500,000 ปัจจุบันเหลือ 3-4 แสนนะครับ มันก็เป็นปัญหาที่กระทบเยอะ พอรัฐบาลปรับค่าเงินอีกนะครับ 300 ขึ้นทีเดียวตุ้มเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมันก็เลยผลกระทบซ้ำซ้อนนะครับ จุดที่เราเคลื่อนตัวออกไปแล้วก็ หาทางให้เราสามารถรักษาศักยภาพได้ก่อนเนี่ยคือการไปหาแรงงาน ในประเทศรอบข้างนะครับตรงนั้นเป็นการแก้ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องการขึ้นค่าแรงผมคิดว่า อาจจะมีผลระยะหนึ่ง นะครับแต่ผมไม่เชื่อว่าเราจะสูงกว่าชาวบ้านไปกันนั้นตลอดประเทศรอบข้างตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อย่างในเวียดนามเนี่ยก็เริ่ม200 300แล้วนะครับเริ่ม200กว่าๆอย่างเงี้ยในเมืองหลวงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องรับสภาพนะครับวันนี้ในเมื่อมันเดินกันมาถึงนี้แล้วเราก็ต้องเดินกันต่อไปนะครับก็พยายามนะครับเอาเครื่องจักรเข้ามาช่วย แทนแรงงานไป นะครับเครื่องจักรทันสมัย สมมุติใช้คน5คนกับ point นี้เราอาจจะเหลือคน2คนแต่เครื่องจักรยอมซื้อแพงหน่อย เพื่ออะไรเพื่อลดต้นทุนครับ
โดยเฉลี่ยนะครับ พนักงานที่ดูแลด้านบริหารเครื่องจักรเนี่ยนะครับที่นี่นะครับ ต้องมีอายุงานไม่ต่ำกว่า10กว่าปี บางคนถึงขนาด20 ปี นะครับเขาโตกับการ ใช้เครื่องจักรที่นี่มานะครับแต่เครื่องจักรรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง 100% มันก็คือเอาโครงสร้างเครื่องจักรเก่า พัฒนาสิ่งที่ด้อย นะครับอย่างเช่น เรื่องของความเร็วใน 5 ปีนี้เครื่องจักรเปลี่ยนไปเรื่องของความ รักษาคุณภาพหรือว่าดัดแปลงให้มีเส้นด้ายที่สวยงามขึ้นมันก็จะเปลี่ยนไปจากโครงสร้างเดิมแค่นั้นเอง
ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก ค่าแรงก็เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ เราก็ต้องมีวิธีการในการที่จะทำให้องค์กรเราเนี่ยไปได้ วิธีการของเราก็คือว่าเราจะพยายามทำไซส์ขององค์กรเนี่ยให้เหมาะสม นะในระดับหนึ่งซึ่ง ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าการประหยัดต่อขนาด นะฮะ เมื่อเกิดการประหยัดต่อขนาดเนี่ยก็จะทำให้เราใช้คนเนี่ยไม่มากแต่ในทอผ้าแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะใช้ เครื่องจักรเป็นส่วนใหญ่เราก็จะใช้คนไม่เยอะนะยิ่งถ้าเป็นโรงงานของผมเนี่ย เราใช้คนน้อยมากเลยเดินเข้าไปในโรงงานดูเหมือนไม่มีคนทำงานเลยเพราะมันไม่ค่อยมีคน แต่ว่าเราก็สามารถผลิตได้
อันนั้นก็คือการปรับตัวในเรื่องของทางรอดนะคะ มีความจำเป็นในลักษณะของในเรื่องของแรงงานที่มีคุณภาพเนี่ย เราลดลงเรื่องแรงงานนี่ก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมาก ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาแล้วก็สร้างนะคะแรงงานที่มีคุณภาพเนี่ยขึ้นมานะเพราะว่าตอนนี้มันขาด กับอีกอันหนึ่งก็คือเนื่องจากแรงงานแพงเนี่ยทำยังไงที่เป็นอัตโนมัติให้ได้มากที่สุดถูกไหมคะจากการลดการเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากมาย แต่เดิมเนี่ยอุตสาหกรรมนี้ใช้แรงงานประมาณล้านกว่าคนนะแต่ขณะนี้ลดลงไปเหลือประมาณ 500,000 ถึง 700,000 คน
ผมคิดว่าธุรกิจ textile ก็เป็นธุรกิจหนึ่งนะฮะ ซึ่งหลายคนเขาก็บอกว่าเป็นธุรกิจขาลงนะฮะ แต่ว่าการคงอยู่ของธุรกิจนี้ มันก็ขึ้นอยู่ความสามารถละในหลายๆด้าน เราต้องใช้ความสามารถในหลายๆด้านที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน พันธมิตรที่ค้าขายด้วยกันนะ ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาร่วมกันไปได้ นะธุรกิจนี้คิดว่ายัง อยู่ได้นะครับ
เมื่อพูดถึงธุรกิจการส่งออกสิ่งทอต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปมองกันที่ตลาดอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศต่างๆในยุโรปแต่ว่าปัจจุบันนี้พอ AEC จะมีการเปิดตัวขึ้นมานะครับการที่จะต้องมองตลาดอาเซียนด้วยนี่ก็มองข้ามไม่ได้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าการส่งออกในตลาดอาเซียนนะครับถือเป็นตลาดที่น่าจับตามองมากๆทีเดียวครับเนื่องจากว่าสินค้าของไทยเองเนี่ยได้รับการเชื่อถือครับในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มีราคาค่าขนส่งที่ค่อนข้างต่ำครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับการส่งออกเนี่ยก็ต้องมีดูคู่แข่งของเราด้วยนั่นเองซึ่งถ้าดูคู่แข่งนะครับอย่างจีนกัมพูชาเวียดนามเนี่ยเขามีค่าแรงที่ค่อนข้างต่ำอินโดนีเซียเองเนี่ยเขาก็มีคุณภาพผ้าที่ค่อนข้างดีฮะ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ผลิตของไทยเองเนี่ยควรจะเข้ามานะครับสนใจในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดดีไซน์ให้สวยนะฮะมีการเพิ่มคุณภาพในการตัดหรือในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้โดนใจผู้บริโภคครับ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นหยุดนิ่งไม่ได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงกันแบบนี้นะครับเมื่อพูดถึงประเทศอินโดนีเซียครับคุณผู้ชมอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีการส่งออกสิ่งทอเป็นอันดับ2ของโลกรองจากประเทศจีนแล้วก็อยู่ใกล้บ้านเราซะด้วยแล้วก็เป็นประเทศหนึ่งใน AEC ครับดังนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดกันดีกว่าพาไปที่ตลาดผ้าที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียแต่ว่าจะเป็นอย่างไรพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมานะครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่าช่วงนี้กลับมาจะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดกันแต่ไม่ใช่ตลาดเล็กๆหรือว่าตลาดในไทยนะเอาตลาดใหญ่
ถ้าพี่เซนพูดถึงตลาดใหญ่ๆนะครับคงเป็นตลาดค้าผ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับของเอเชียอาคเนย์นั่นเองครับของประเทศอินโดนีเซีย
ๆครับ อืม ครับ
เรียกว่าตลาดธนาอาบังนะครับตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลจาการ์ตานะครับซึ่งต่อวันนะครับถ้ามีลูกค้าเยอะๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 คนต่อวันนะฮะและที่
แสนคนไปซื้อของในตลาดเนี้ยนะ
ซื้อผ้าแสนคนฮะ
โอ้โห
สุดยอดฮะแล้วก็มีมูลค่าในการซื้อขายอยู่ที่43ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับไปดูตลาดที่เขาบอกว่าใหญ่มากๆในเซ็นทรัลจาการ์ตาที่ชื่อว่าธานาอาบังกันดีกว่าสินค้าที่นั่นจะมีอะไรกันบ้างราคาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ ภาษาธนาอาบังหรือตลาดธนาอาบังเป็นศูนย์กลางการค้าสิ่งทอของประเทศอินโดนีเซียและเป็นตลาดสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่นี่มีผู้ค้าสิ่งทอกว่า 20,000 รายและมีคนจากทั่วโลกมาทำการซื้อขายที่นี่ไม่ต่ำกว่าปีละ 2 ล้านคน ธนาคาร Standard Chartered รายงานว่ามูลค่าการค้าที่เกิดขึ้นที่นี่นับเป็น 15% ของ GDP ของกรุงจาการ์ตาและนั่นก็เทียบได้กับ 9% ของ GDP ของประเทศอินโดนีเซียภาษาธนาอาบังตั้งอยู่ใจกลางกรุงจาการ์ตาซึ่งนับเป็นจุดศูนย์กลางธุรกิจและสามารถเดินทางไปได้ง่ายๆจากทุกจุดของกรุงจาการ์ตา ตลาดธนาอาบังมีมาตั้งแต่ปีคศ 1735 แต่เสียหายไปในปี 2003 และได้รับการบูรณะจนกลับมาใช้งานปกติในปี 2007 ธนาอาบังเวอร์ชัน renovate แยกโซนใหม่ออกเป็นบล็อก A ซึ่งมี 18 ชั้น 12 ใน 18 ชั้นเต็มไปด้วยร้านรวงร่วมหมื่น ที่จอดรถ 5 ชั้น และ food court อีก 1 ชั้น พร้อมชั้นบนสุดที่มีมัสยิดพร้อมรองรับผู้ละหมาดมากถึง 2,000 คน กับโซนบล็อก B ที่มี 17 ชั้น กับร้านจำนวน 5,000 ร้าน
Hello, my name is Kikit. I'm from in Jakarta. I buy a tile for my wedding and with of all for my parents to my family.
Hello, my name is Judith. I'm from Indonesia.
Hi, my name is Doreen. I'm from Indonesia.
Hello. Hello. Today we want to buy clothes and etc. <laughs> Banyak banget maksudnya, so many things.
So many things because in Tanah Abang is very, very cheap market in Asia. All of the country in Indonesia bring the some stuff in here.
Tourist.
ลูกค้าที่มาเยือนพาซาธนาอาบังมาจากทั่วสารทิศของประเทศอินโดนีเซีย รวมไปถึงผู้ค้าจากเซาท์อีสต์เอเชีย ทวีปแอฟริกา และตะวันออกกลาง ที่นี่จึงเป็นเหมือนศูนย์กลางของตลาดแฟชั่นมุสลิม
Nama saya Haji Kokon dari Tasikmalaya. Saya ke sini belanja, mau belanja. Dari sini 350 km jauhnya tuh dari Jakarta ke Tasikmalaya. Saya ke sini untuk dijual lagi. Saya kan grosir di sana sama pedagang lagi, dijual sama pedagang dari Tasikmalaya.
Mostly they come from Indonesia. Some they come from Malaysia, Singapore. Some also from Thailand. Also, I have not much customer, but from Thailand. But most of them is from Indonesia, from outside Jakarta, small, small city, small town, like nearby Bandung, Soreang, like that. Tanah Abang is a famous place in all Indonesia or out Indonesia also. They know Tanah Abang very well. Yeah, maybe that's some of the benefit lah, rather than other place maybe. Anywhere you go, if you talk about Tanah Abang, they will know. It's my opinion is same like other shop. We want good market, good sale, good profit. But here, yeah, we can get lah.
Every month is not the same. Yeah, but we have to try our best to get the best. We have to sell in a good price, so that customer will come and they will trust us. That's the important thing for our market, so that we can get good sale. You can come here and purchase from us. Our price is, we can give you the best price here.
Satu minggu dua kali. Kalau ke sini biasanya antara 100-150 juta. Ya,
Sekali datang.
satu kali belanja. Soalnya di sini ya harganya murah, terjangkau lah. Hampir rata-rata kan Tanah Abang yang punya.
I come to Tanah Abang once in a month to buy clothes and something like that.
Sekitar 500,000 rupiah until 1 million.
500.
Kita beli ke Tanah Abang itu beli baju untuk kerja, kadang untuk pergi.
Tanah Abang murah banget. Belanja di sini tuh murah. Jadi ya kalau misalnya kita mau beli banyak barang, cocoknya di Tanah Abang. Terus toko-tokonya juga lebih rapi, di AC, jadi nyaman.
และเพราะที่ธนาอาบังมาร์เก็ตมีทั้งผู้ค้าและลูกค้าที่หลากหลาย นั่นก็ทำให้ตลาดผ้าแห่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ มีกลไกทางราคาที่ดี ที่ผู้ซื้ออย่างเราน่าจะไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งที่อินโดนีเซียครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์
พาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันบ้าง กีฬาที่ตอนนี้กำลังฮิตที่สุดในอินโดนีเซียนะครับก็คือ Mixed Martial Art เขาบอกว่าเป็นการผสมผสานนะครับเรื่องของศิลปะการป้องกันตัวแล้วก็การออกกำลังกายไว้พร้อมๆกัน
อา
ที่นั่นฮิตในรายการโทรทัศน์ทีวีต่างๆในอินโดนีเซียก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ครับ
หลายคนไป train ไปฝึกครับ ไม่ใช่แค่เพราะว่าอยากให้ร่างกายของตัวเองแข็งแรง หรือว่ามีศิลปะการป้องกันตัวเท่านั้น แต่บางคนคาดหวังถึงจะเป็นระดับมืออาชีพครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ คุณผู้ชมเองนะครับก็สามารถจะไปดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจได้เหมือนกันว่า Mixed Martial Art ที่อินโดนีเซียนั้น เพราะอะไรเขาถึงฮิตกัน แล้วมันต้องใช้ความสามารถหรือว่าทักษะ skill อะไรกันบ้าง ในการที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้ Mixed Martial Art ไปติดตามกันครับ
Maximum MMA is Indonesia's first ever collection of decorated champions, and we're also the first premier martial arts academy in Indonesia. Our vision is to help our students maximizing their true potential through martial arts, because we believe that martial arts is one of the best assets that human can have. By doing martial arts, they have the platform to improve in all areas of life. We have some of the best coaches in not only Indonesia but even in the world. We have few world champions here, and other than that, we're also the one who truly, truly take care of our program. We truly believe that we have to provide the highest quality martial arts training, and not only because some people come here, they said that they only want to get some sweat, they only want to get fit. But what we always try to maintain is we try to maintain a high standard of martial arts training quality, and that's what we offer.
My name is Jerome S. Pay. I'm a 4-degree black belt Taekwondo and a professional mixed martial art fighter. I'm originally from Liberia, capital city, Monrovia. Basically, people got different concept. People got different belief about mixed martial art. Okay, I basically, whenever I wanted to teach mixed martial art to my student, I always tell them about safety first. Okay, because any combat sport, if you don't teach safety to your student, they're not going to like it. So I always start with safety, basic technique, okay, and then teach them step by step. Like most of these guys that you saw sparring today, they've been training for almost 3 to 4 months before I allow them to spar. So I always told my students that basic, how do you say, train safe, and then you're going to love the sport.
Hello, my name is Aldi. I'm 23 years old, and I'm a worker now, and I really like it here in the gym because it's so hard to find an MMA gym in Indonesia, and I'm glad to meet some of the best coach in Indonesia like Jerome and Max, and so far so good for me, and I really like it here. I'm interested in mixed martial arts because in my early age, I only know Specific martial arts like Taekwondo or Muay Thai and boxing. And I started to watch UFC and some kind of MMA competition, and it really keeps me going and it makes me interested to the sport. And I decided to train MMA since then.
Many martial arts don't teach certain things in other martial arts. Like in Taekwondo, we don't teach people how to choke people, how to take you down. The same thing in Muay Thai, they don't teach you how to take someone down and punch their face. In boxing, they don't teach you how to kick someone, only to punch. So the importance of mixed martial art is that when you learn mixed martial art, you learn different things that are very useful, that you can use it in competition and self-protection. Because the thing is, when you have problem in the street, like they say, one of my professor always told me, all fights start from standing up. After that, it's gonna end on the ground. So that's why when you do mixed martial art, you learn how to stand up and fight, how to go on the ground and fight, how to stand up and fight. So that's what makes mixed martial art very different and important. Maximum MMA is I can say is in the heart of Jakarta, which is pretty convenient for many people to come. Like where I teach at, I mean I train at in Serpong. Serpong is pretty far. Even many people complain that, oh, it's so far. So the difference is it's to a good spot that people can come easily. What makes Maximum MMA one of the best MMA training camp is that they got very good facilities. They got cage, nice cage, which is most MMA training camp don't have.
What's up? My name is Gabriel. I live in Jakarta, Indonesia, and I'm 17 years old. I'm a senior in high school, and I come here to train MMA and boxing. To me, just by training here for 3 months, I believe I have grown so much as a person, personally, mentally, and in any kind of way. And by training here for 3 months, I believe that I'm a fiercer person. I am someone you should be afraid of just because I train MMA. I think MMA in Indonesia is developing for sure. The people, the fighters in Indonesia, in Asia generally, they're not as good as the US people because they don't have the facility to train here, not as much. Because to my knowledge, there's only 5 MMA gyms in Indonesia.
I think mixed martial art as a whole It's growing in Indonesia, and it will grow big. But then it's going to take time. Right now, it's growing in Indonesia, and with a lot of many gyms, many MMA gyms. Okay, there are a lot of mixed martial arts gym, good gym in Indonesia. So I can see it growing a lot in Indonesia.
I want to make martial arts in general, I want to make martial arts to become more mainstream, to become accepted more by the people, to make martial art as the lifestyle of the people, because we truly believe that all the positive values that martial arts bring, other than the fitness aspect, martial art can also teach you some life skill, self-defense skill, character building, mental development, all of these things. And we want to spread the word of martial arts so that the people in Indonesia, they all become a better human being, better individual.
ร่วมสัมผัสเมืองนิมิตทั่วอาเซียนไปกับ แอร์เอเชีย
ความนิยมในกีฬา Mixed Martial Arts ในอินโดนีเซียเองนั้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นแรงกระตุ้น
ครับ
ทำให้คนในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเริ่มมีความสนใจกีฬาประเภทนี้ Mixed Martial Arts กันมากขึ้น คนไทยของเราเองก็สามารถที่จะเล่นกีฬาแบบนี้ได้ เห็นว่าในไทยก็เริ่มมีกันบ้างแล้วนะครับ
ครับ
เพราะจะได้ฝึกทั้งเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย และก็ความเข้มแข็งของจิตใจ ซึ่งสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการเปิด AEC ได้ เพราะ AEC เองไม่ใช่แค่มีความแข็งแรงทางร่างกายนะจิตใจก็ต้องแข็งแกร่งด้วย
อืม โอ้โหพี่ ถือว่าคมมากนะ การเปรียบเทียบถือว่าคมมากอย่างที่เขาบอกนะครับว่ากีฬาสร้างคน
<laughs> ครับ
คนไปสร้างชาติอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นมาติดตามรายการของเรามองเมืองอาเซียนนะครับที่เราจะพัฒนานะครับทุกภาคส่วนไปพร้อมๆกัน โดยการสะท้อนมุมมองและก็ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะครับ ติดตามกันได้วันศุกร์บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ในช่วงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่9โมงเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการมองเมืองอาเซียนตีโต้เซนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์